มาทางด้านนี้ บางคนปวดต้นคอ ปวดหัวไหล่
สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่นะคะ และวันนี้แพรจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการตั้งร้านขายของที่งานประจำปีจังหวัดเชียงราย นั่นก็คืองานพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะคะทุกคน แพรก็เริ่มเตรียมของแล้วก็ขนของบางบางส่วนมาเก็บไว้ที่ร้าน วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของการกางเต็นท์กางโต๊ะตั้งร้านกันนะคะ และสังเกตไหมว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายๆร้านก็เริ่มมาเตรียมร้านเพื่อจะมาทำการขายของแล้วนะ วันนี้แพรก็เลยจะพามาดูจุดที่แพรจะกางเต็นท์เพื่อแพรจะมาจัดโต๊ะแล้วก็ทำความสะอาด เพื่อแพรจะเตรียมขายของพรุ่งนี้ วันนี้ก็เป็นวันแรก แพรก็เริ่มขนของเข้ามาแล้วนะ และนี่คือน้องก็จะเริ่มกางเต็นท์และแพรก็จะเริ่มเตรียมกางโต๊ะทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าแพรจะต้องขนของมาส่วนหนึ่งที่จะมาเก็บไว้ตรงนี้ เพราะว่าวันงานจริงแพรก็น่าจะยุ่ง และทางเข้างานเองก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนวันแรกที่เรามาจัดของ วันนี้ก็เลยแพรก็เลยเตรียมความพร้อมมา เพื่อจะมาทำความสะอาดโต๊ะอะไรเรียบร้อยก่อน ถึงวันงานจริงๆ แพรก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวแพรจะกางโต๊ะจะช่วยกันกางโต๊ะทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวแพรก็จะต้องคลุมผ้าอีกนะ เพราะว่าของส่วนหนึ่งที่แพรขนมาวันนี้ แล้วก็ที่จะขนมาพรุ่งนี้ แพรบางส่วนแพรก็อาจจะต้องเก็บไว้ที่นี่ เพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าแพรเองจะต้องไม่ไม่ได้ขนไปขนมา เพราะว่าของที่จะมาขายในวันงาน แพรก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ส่วนนี้แพรก็ตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแพรจะคลุมผ้าไว้ แล้วก็แพรก็จะกลับบ้าน แพรเองก็จะต้องเตรียมตัวไปซื้อของที่จะมาทำของพรุ่งนี้ วันนี้แพรก็เลยพาทุกคนไปตลาดลานเมืองที่จังหวัดเชียงราย ไปดูแหล่งขายส่งของสด ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าของสดของทะเลต่างๆ ที่นี่มีครบทุกอย่างเลยนะ และที่สำคัญ ราคาก็ถูกด้วยนะคะทุกคน เขามีหลากหลายให้เราเลือกเลย น่าซื้อไปหมดทุกอย่างเลยนะ แต่วันนี้แพรก็มาหาดูพวกผักกระหล่ำขิงพริกสดมะนาวนะคะ ที่แพรจะต้องไปใช้ใน วัตถุดิบที่แพรจะต้องทำขายพรุ่งนี้ แพรก็เลยพาทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศของตลาดลานเมืองกันนะคะ หลังจากที่เราดูเสร็จ เดี๋ยวแพรก็จะต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่างานที่เราจะต้องทำที่จะต้องเตรียมเพื่อจะไปขายพรุ่งนี้ ยังรอแพรอีกเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้แพรก็เลยแวะมาซื้อกับข้าวไปกินด้วย แล้วก็มาหาวัตถุดิบเพื่อแพรจะไปทำขายพรุ่งนี้เนาะ หลังจากนี้แพรก็จะรีบกลับบ้านเพื่อไปเตรียมตัวที่จะมาขายพรุ่งนี้ พอถัดมาอีกวันหนึ่ง พอบ่ายสองบ่ายสามแพรก็เริ่มมาแล้วนะ เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่แพรมาขายของ อะไรหลายๆอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะทุกคน แพรก็เลยต้องมาตั้งแต่หัววันหน่อยเพื่อมาจัดเตรียมสถานที่ไว้ขายของ อย่างของบางอย่าง แพรก็เตรียมมาจากที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ที่เหลือก็จะมาเตรียมที่หน้าร้านเนาะ แต่ว่าช่วงนี้แดดอะไรก็ยังจ้าอยู่นะคะ แพรก็เลยยังไม่ได้เตรียมหน้าร้าน ยังไม่ได้ไปจัดหน้าร้าน แพรก็เลยมาทำหลังร้าน มาเก็บรายละเอียดที่แพรจะต้องทำอย่างเช่นไส้กรอก แล้วก็มาเริ่มเสียบแล้วก็ย่างส่วนหนึ่งไว้ เพื่อรอผู้คนที่เขาจะมาเที่ยวในงานนะคะ พอสักสี่โมงกว่าๆแพรก็จะเริ่มมาจัดหน้าร้านให้สวยงาม เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มไม่มีแดดแล้ว เราสามารถตั้งหน้าร้านได้ค่ะ ส่วนวันนี้ของที่แพรจะมาขายก็จะมีตัวปลาหมึก มีแมงกะพรุน มีคางหมึก แล้วก็มีไข่หมึกแท้ แล้วก็ที่สำคัญจะมีไส้กรอกด้วยนะคะ อร่อยทุกรสเลย พอตอนค่ำๆแพรก็จะไปเก็บบรรยากาศของบรรยากาศในงานมาให้ทุกคนได้ดู เพราะผู้คนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะ เขาเริ่มมาเดินเล่น เพราะว่าช่วงเย็นๆ อากาศเย็นสบาย ใครที่อยากเดินเล่นในงาน ก็แนะนำให้มาช่วงเย็นๆถึงค่ำ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ยังหนาวอยู่นะคะทางเหนือ ก็ทำให้บรรยากาศเริ่มเริ่มสนุก เพราะว่าเราเดินไม่ค่อยร้อน บรรยากาศก็ดี แพรก็เลยได้เก็บบรรยากาศส่วนหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศในงานด้วยนะคะ จากนั้นแพรก็จะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศเครื่องเล่นภายในงานกันนะ เพราะว่าจุดที่แพรอยู่ก็จะอยู่ติดกับเครื่องเล่น แพรก็เลยแวะพาทุกคนไปชมบรรยากาศได้นะ ปีนี้แพรว่าเครื่องเล่นอลังการมากๆ ใครที่ชอบเล่นเครื่องเล่น แพรว่าปีนี้ห้ามพลาดเลยนะ แต่แพรก็ขอตัวนะ เพราะแพรไม่ชอบ แพรกลัวความสูง แต่แพรก็มาดูได้นะคะ และปีนี้ผู้คนก็เยอะมากๆ ตอนนี้บรรยากาศในงาน ผู้คนก็เริ่มหนาแน่น ผู้คนเริ่มเยอะมากๆ แพรก็ต้องรีบกลับร้านแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศหน้าร้านของแพร ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมาแล้ว แพรก็จะต้องไปช่วยน้องเขาขายของกัน พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตื่นตัวกันมากขึ้น เพราะผู้คนก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอย แต่พ่อค้าแม่ค้าในงานต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้เยอะมากๆ ตั้งแต่หน้างานยังท้ายงาน จากนั้นแพรก็จะพาไปชิมขนมชิปป้อนนะคะ ร้านนี้ขนมอร่อย เพราะเขาอบใหม่ๆ แพรก็จะไปแวะซื้อทุกคืนเลยนะคะ เพราะแพรว่ามันหอม แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็ราคาแค่สิบบาท แต่แพรเองก็แอบเสียดายเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้พาทุกคนไปชมบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้างานมาเนาะ แพรก็มัวแต่ยุ่งขายของ มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แต่แพรก็ได้เก็บบรรยากาศส่วนหนึ่งภายในงาน ให้ทุกคนได้ชมกันแล้วเนาะ จากนั้นเดี๋ยวแพรก็จะกลับบ้าน เพราะว่าแพรจะต้องไปเก็บร้าน เพราะเวลาตอนนี้ประมาณสี่ทุ่ม แพรก็จะเก็บร้านเคลียร์ร้านให้เรียบร้อย แพรก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามามาเตรียมของ แล้วก็ตอนบ่ายๆก็จะต้องออกมาขายของอีก ปีนี้แพรก็ดีใจนะคะ ที่แพรได้กลับมาที่เชียงราย แล้วก็ได้มาขายงานประจำปี ก็คืองานพ่อขุนเม็งรายมหาราช แพรก็รู้สึกว่ามีความสุขดีนะคะ คลิปนี้แพรก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของงานพ่อขุนเม็งรายเหมือนกันนะคะ แพรก็เลยเก็บมาฝาก งั้นแพรก็ขอลาไปด้วยภาพของบรรยากาศงานพ่อขุนเม็งรายมหาราช แล้วก็พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ งั้นคลิปนี้แพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ